สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านท่านผู้ชมครับ ขอแจ้งข่าวนะครับ วัดไทยวาสเรา วันที่ 31 เดือนธันวาคม เวลา 22 นาฬิกาโดยประมาณนะครับผม พิธีสวดมนต์ข้ามปี อย่าลืมมา ขอพร หลวงพ่อโตหรือเทพราหูท้าวเวสสุวรรณ สวดมนต์ข้ามปีร่วมกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อบอกว่าถ้าผู้ใดเข้ามาเยี่ยมเยียนหรือสวดมนต์ข้ามปีร่วมกัน จะได้รับของวัตถุมงคลไป ครอบครองเป็นพุทธคุณธรรมคุณ ทุกท่านเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 66 สวดมนต์ข้ามปีถึงวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2567 ครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เวลา นั้นเวลา 00.39 นาทีโดยประมาณหลวงพ่อบอกไว้ประมาณนี้นะครับผม เป็นการสิ้นสุดพิธี อย่าลืมมาขอพรหรือสวดมนต์ข้ามปีครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เสริมบุญเก่าต่อบุญใหม่ สร้างบารมีให้ครอบครัว ลูกเต้าเหล่าหลานว่านอนสอนง่าย จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม อย่าลืมมาร่วมบุญร่วมกุศลกับเรานะครับ ทางวัดเรายินดีต้อนรับเสมอเสมอนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ